เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ว่ามีติดบ้านไว้เนี่ยได้ใช้แน่นอนสำหรับท่านใดที่มีบ้านแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานนะครับทำความสะอาดบ้านนะครับหรือว่าจะใช้ในหน้างานต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้หลากหลายหน้างานเลยเนี่ยก็จะมีทั้งแบบมีสายหรือว่าไร้สายนะครับซึ่งตัวแบบมีสายเองเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของแรงดันที่สูงนะครับแต่ว่าข้อด้อยของเขาคือเราต้องมีการเสียบปลั๊กทุกครั้งดังนั้นการจะใช้ในพื้นที่เนี่ยก็ต้องมีตัวปลั๊กไฟหรือว่าแหล่งจ่ายไฟให้เขานะครับคลิปนี้ผมจะพามารีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สายของ Pumpkin เช่นเดียวกันนะครับรหัสของเขาก็คือ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่สามารถเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้นะครับเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านสามารถปรับระดับแรงดันเนี่ยได้ถึงสี่ระดับนะครับตั้งแต่แรงดันต่ำนะครับระดับที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ บาร์จนถึงระดับที่สี่สูงสุดคือเจ็ดสิบ บาร์เลยครับมีหัวฉีดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้ในกล่องเนี่ยแบบพร้อมใช้งานมีกระเป๋านะครับสำหรับในการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆมาให้นะครับตัวเครื่องพร้อมกับสายยางที่มีความยาวเนี่ยถึงห้าเมตรเลยนะครับตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบนะครับการใช้งานก็ง่ายนะครับเพียงแค่เราเสียบสายยางเข้ากับตัวเครื่องเลือกหัวฉีดนะครับซึ่งหัวฉีดเนี่ยก็มีมาให้ถึงสองแบบเป็นหัวฉีดที่ปรับองศาหมุนได้นะครับถึงสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็หัวฉีดแบบหกในหนึ่งนะครับ เมื่อเราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับปรับระดับนะครับของแรงดันเนี่ยให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับจากนั้นก็จุ่มตัวสายยางเนี่ยเข้าไปที่แหล่งน้ำหรือว่าจะต่อสายยางน้ำโดยตรงก็ได้นะครับหัวฉีดเนี่ยสามารถปรับได้ถึงหกแบบนะครับจะเป็นหัวตรงนะครับหรือว่าจะเป็นหัวแบบฝักบัวหรือว่าจะเป็นหัวสเปรย์ก็สามารถปรับได้หลากหลายองศาเลยนะครับข้อดีของตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สายแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้หลากหลายโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของสายไฟหรือว่าแหล่งจ่ายไฟแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีไฟได้หรือไม่มีสายไฟได้เลยนะครับอย่างเช่นในสวนแบบนี้หรือว่าจะใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับให้ปุ๋ยให้ยานะครับสำหรับต้นไม้หรือว่าพวกกำจัดวัชพืชแบบนี้ผมก็มาปรับประยุกต์ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องผสมตัวยานะครับกับตัวเป้สะพายหลังแล้วแล้วก็ใช้ในการฉีดนะครับเราสามารถใส่ในถังแล้วก็เดินฉีดโดยรอบเนี่ยทั้งหมดได้เลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับแต่ในหน้างานนี้ผมก็เอามาใช้งานให้ดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อท่านใดจะนำไปใช้งานก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้งานดูได้นะครับสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ Pumpkin รุ่นนี้นะครับ